สวัสดีค่ะสำหรับข้อสอบที่จะมาให้ดูเป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะ จะเป็นตรงนี้เลยค่ะ 반대말 반대말นะคะ จะหมายถึงคำตรงข้ามค่ะก็จะเป็นข้อที่ให้หาคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกับที่เขาให้มา เขาให้มาว่าอะไรในกรอบ꽂다 꽂다แปลว่าปักค่ะ หรือเสียบก็ได้เรามาดู choice กันนะคะ choice ที่1 길다แปลว่า ยาวค่ะ choice ที่2 빼다เอาออก ถอน หรือถอดออกมาประมาณนี้ค่ะ ส่วน choice ที่ 3 มีตัวสะกด 2 ตัวเป็นรีอึลพิอึบอย่างนี้จะออกเสียงรีอึลข้างหน้านะคะ ก็จะเป็น짧다แปลว่า สั้นค่ะ ข้อที่ 4 판매หมายถึงการขายนะคะ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อไหนเอ่ยตอบ choice ที่ 2 빼다การเอาออกนะคะ ลองทบทวนคำศัพท์ดูกันเรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ทาง Daewon Tutor ของเราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบกันด้วยค่ะว่า วันจันทร์ที่ 19 และวันอังคารที่ 20 กันยายนนี้ค่ะ ทางเราจะเริ่มคอร์สเรียนรอบใหม่นะคะ ผู้ที่สนใจเรียนกับทางเราเนี่ยสามารถเข้ามาทดลองเรียนได้ฟรีๆเลยค่ะ เป็นเวลา 2 วันด้วยกันเนาะวันจันทร์ที่ 19 และวันอังคารที่ 20 นะคะ ตั้งแต่เวลา 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่มค่ะ หากสนใจก็กดลิงก์ลงทะเบียนที่อยู่ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ